สวัสดีครับ พบกับพวกเราสองหนุ่มดูโอแห่งเอกพระกับผมณัฐดนัยรัตนคุณครับและ
กระผมนายชัยวัฒน์แก้วละครครับผม
ครับสำหรับวันนี้พวกเราจะมานำเสนอในเรื่องอุบัติเหตุเฮ้อุบัติเหตุเฮ้ถูกแล้ว ครับ ชัยวัฒน์ครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุกันนะครับ มีสามกรณีด้วยกันที่เราจะนำเสนอวันนี้นะครับ หนึ่งคืออุบัติเหตุที่เกิดจากการเล่นกีฬาครับ
โอ้ย
สองอุบัติเหตุที่เกิดจากการจราจรทางบกนะครับ
แฮ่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 
สามก็คืออุบัติเหตุที่เกิดจากการ อุบัติเหตุภายในบ้าน
อ่า เชิญ
รับชม
ได้เลยครับ
สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดจากการเล่นกีฬานะครับ มีสาเหตุดังนี้ หนึ่ง เกิดจากตัวผู้เล่นเอง ซึ่ง ไม่พร้อมทางด้านร่างกายนะครับ หรือมีโรคประจำตัวที่ส่งผลให้เกิด ผลเสียต่อการเล่นกีฬานั้น นะครับ สอง จากอุปกรณ์ เฮ้ย ไม่ใช่ จากวิธีการเล่น <laughs> ครับ จากวิธีการเล่น ไม่เคารพกติกา นะ นะครับ ไม่เข้าใจกฎกติกาการเล่น ก็ส่งผลเสีย ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ สาม เกิดจาก อุปกรณ์การเล่น เช่น อุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐาน เกิดจาก สนาม ชำรุด ครับ เป็นต้น นี่ก็เป็นสาเหตุ โดยรวมนะครับ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬา ครับผม
สำหรับวิธีการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬานะครับ หนึ่ง การป้องกันด้านตัวผู้เล่น
แทนแทนแทน
ต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
ครับ
รู้จัก อุปกรณ์ รู้จักกติกาการเล่นที่เหมาะสมครับ สอง การป้องกันด้านการเล่น ต้องเลือกกีฬาเล่นให้สมวัย ต้องเลือกกีฬาที่เหมาะสมกับร่างกายของตัวเองนะครับ
ต้อง
อีกด้านหนึ่งก็คือ ด้าน อุปกรณ์การเล่นนะครับ อุปกรณ์การเล่นนี้สำคัญนะครับสำคัญ
ใช่สำคัญมากเลยครับคุณชัยวัฒน์
เราจะต้องรู้และสวมเครื่องป้องกัน การเกิดอุบัติเหตุนะครับ เช่นกีฬาฟุตบอลนะครับ ก็จะมีสนับแข้งนะครับ
ใช่สำคัญเลยนะ
ครับผม
สำหรับนะฮะ อุบัติเหตุ ที่เกิดจากการจราจรทางบก หนึ่งมักเกิดจากตัวผู้ขับขี่ นะครับ ซึ่งมีความบกพร่อง เอ่อทางด้านร่างกาย ซึ่งมีความร่างกายที่ไม่พร้อมที่จะไปขับขี่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ขาดความรู้ ความชำนาญและประสบการณ์ เกิดจากผู้โดยสารครับสองเกิดจากผู้โดยสาร คนเดินเท้าหรือสัตว์เลี้ยงนะ ขาดความระมัดระวัง ไม่เคารพกฎจราจร อาจจะเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุต่างๆที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ทางการจราจรทางบก นะครับ
เรามาดูปัจจัยที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุกันนะครับ
ใช่
ปัจจัยที่หนึ่งก็คือฝนตกหนักครับคุณเอ็มครับ
ใช่ครับฝนตกหนัก
ฝนตกหนักนี้เราก็จะเหลียวไม่เห็นทางใช่ไหมครับ
ครับไม่เห็นเลยครับมืด
ครับ มันก็ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ สองก็คือพายุหิมะนะครับ
โอ้โหนี่รุนแรงมาก
ครับ พายุหิมะนี่ บ้านเราไม่มีหรอกครับ
ครับไม่มี
แต่ว่าก็มักจะเกิดอุบัติเหตุที่ต่างประเทศบ่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
สามก็คือ การเกิด หมอกลงจัดนะครับ
ใช่ครับ
หมอกลงจัดนี้ บ้านเรานี่ก็ไม่ค่อยเห็นกันบ่อยเนาะ จะเห็นแค่ช่วงฤดูหนาว
ใช่ครับช่วงฤดูหนาวนี่หนาตึ๊บเลย
ครับ มันก็จะทำให้เรา มองไม่เห็นทัศนียภาพข้างหน้านะครับทำให้
ครับ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับรถชนกันเพราะมองไม่เห็นทางนะครับ
เช่น อืม
เออ
คว่ำ ถนนลื่น
ครับ อืม
อันนี้
ส่วนวิธีป้องกันนะครับ ก็หนึ่งก็คือ ต้องมีสตินะครับ
อืม
ต้องอยู่ในความไม่ประมาท
ใช่ครับ
เราจะ เล่นโทรศัพท์ หรือเราจะโทรศัพท์ในขณะขับรถนี้ไม่ได้เลยนะครับ
ห้ามเลยครับ
ใช่ครับ สองนี่ก็คือ อ่า เราจะไม่ดื่มสุรา
อืม
นะครับ ไม่ ดื่มของมึนเมาเนาะอ่า
ใช่
เป็นของมึนเมา
ผิดกฎหมายด้วย
ครับ
ผิดกฎหมายด้วยเมาแล้วขับ
ก่อนขับรถนะครับ เราจะไม่ดื่มของพวกนี้เลยนะครับ
ใช่
ส่วนข้อสุดท้ายที่สำคัญนะครับ ก็คือการปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ
ใช่ต้องปฏิบัติตาม
ซึ่งการปฏิบัติตามกฎจราจรนี้ หากเราไม่ปฏิบัติการ โอ้ย ไม่ใช่
อืม
ปฏิบัติการได้ไง ปฏิบัติตามอ่า
ใช่
ถ้าเราไม่ปฏิบัติตาม
ใช่ครับ
เราจะ เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเลยนะครับ
อืม
มันเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ
ใช่ครับ
ที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะครับก็มีเท่านี้ครับ
ครับ ครับสำหรับอุบัติเหตุภายในบ้าน นะครับ มีสาเหตุสำคัญ ใหญ่ๆคือสองประการ นะครับ
ครับผม
คือหนึ่ง สาเหตุเกี่ยวกับตัวบุคคล
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับคุณพี่ครับ
ครับ
ครับ นั่นก็คือ จะเกี่ยวกับสถานภาพทางร่างกายสถานภาพทางจิตใจนะครับพื้นฐานความรู้ของบุคคลและการกระทำของบุคคลนั่นเอง สอง
ครับ
สาเหตุเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ครับผม
อ่าสิ่งแวดล้อมนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ภายในบ้าน
ครับ
ได้แก่ อ่าตัวบ้านเองที่ ยังไงล่ะ
จะอาจจะสร้างได้ อ่าไม่ไม่ได้มาตรฐานครับไม่ตรงตามแบบที่ได้วางไว้เนาะ
ไม่ได้มาตรฐาน ใช่ครับประมาณนั้น
ครับผม
และบริเวณบ้านที่ รกไม่สะอาด หรือว่าไม่ได้เก็บกวาด ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
และอุปกรณ์ อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านนะครับที่ไม่เก็บเข้าที่หรือว่าใช้งานแล้วทิ้งเกะกะ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ
โอ้ถ่ายวิดีโอ
ดีกว่าดีกว่า ฮิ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  ชาร์จแบตดีกว่า อ้าว
เรามาดู การ ป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้านกันนะครับ
ครับเป็น
ผมจะยกขึ้นมาสามหัวข้อใหญ่ๆนะครับ ก็คือหนึ่งคือรักษาความสะอาดบ้านนะครับ ก็คือเก็บของให้มันเป็นที่เป็นทางเนาะ
อืม ใช่ครับ
ไม่ให้มันระเกะระกะ อาจจะไปสะดุดล้ม อาจจะไปเหยียบลื่นล้มนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนข้อที่สองก็คือ ให้มีความระวังนะครับไม่ประมาทนะครับ
อืมอืม สำคัญเลยนะครับ
ก็อย่างเช่น เราสูบบุหรี่บนที่นอนนะครับ ก็จะทำให้
อ่า
อาจจะขี้บุหรี่นะครับ มันก็ตกลงไปถูกผ้าห่มมุ้งหมอน
อืม โอ้โหแย่เลย
ไหม้กัน แล้วก็ หม้อนะครับ
แหม
เวลาเราต้ม
หม้อ
อ่าเราต้ม น้ำเรา อุ่นกับข้าวอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็อุ่นทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่น
อืมแล้วเกิดลืม
ลืมครับ
อืมทำไงล่ะทีนี้
ลืม ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
<laughs> นั่นสินะครับ
มันก็อาจจะไหม้บ้านได้นะครับ
อืม
โอ้หม้อทะลุ
อาจจะทำให้
เกิดเสียหายครับทรัพย์สินเสียหาย
บันไดหักเกี่ยวกับงอ
<laughs> ไม่ใช่ละ
อ๋อไม่ใช่นะ
เรามาดูส่วนที่สามกันนะครับ ก็คือ
อืม
การเก็บสารอันตรายนะครับ เอาไว้ให้พ้นมือเด็กนะครับ เก็บไว้ในที่มิดชิด
ใช่ อืม
ปิดฉลาก บอกวิธีการใช้ที่เหมาะสมที่ถูกต้องนะครับ น่าจะหมดเท่านี้
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
ครับ
คือตัวอย่างที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้ทราบกันคร่าวๆนะครับ
ครับ และในวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ แล้วพับกบ
แฮ่
แห่พบกับแห่ถูกแล้ว
แฮ่ แล้วเฮ่
พวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับพบกับพวกเรา อ่ะ
สำหรับการป้องกันวิธีการโอ้แมน ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม คือตัวอย่างอุบัติเหตุที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้ทราบกันคร่าวๆนะครับ
และในวันนี้ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ แล้วพับกบ เฮ้